มาเบิ่งบวกเทิงพูดพุ่นปลาว่ามันสิอยู่ในอันกอหญ้าพุ่นติโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
แจกมัน
โอ้ยยัง
เรื่อยๆเรื่อย
ฮะ โอ้โหโอ้ยเอาขึ้นให้มันขามคู่ก่อน
ไม่กัดเฉย กัด
โอ้ยนั่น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 
นั่นน่ะ
นั่นโอ้ยแลนแลนขึ้นแลนขึ้น อ่าพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะปลานิ่นมีบ่เอาเอาข่อยว่า
ๆยับไป
เอาปากคู่บ่ดีเด้
สิได้หมดกระสัง
จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า อ่ามาเบิ่งลงรุ่นเห็ดสายังไงสูบน้ำออกจากสา คักแท้ ตั้งตึกป่า ได้บ่ล่ะลุงรุ่น
โอ้ได้อยู่
เอาใส่กระสังไว้ติ อ่า
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ
เออ
สารบางหน่อย
เลี้ยงตัวแล้ว
สารสูบน้ำไปใส่เขาเลยที่เนียน ที่กัดพวกปลาคอปลาดุก
อืม
ออกไปลองถ้าเจียวพ่อได้อยุ่น้อยแต่ว่าก็ กัดกัดที่น้อยนี่แหละก็เลยเลาะเบิ่งก็เลยปลา
เอาปลาคอออก
สองตัวละ
อืม
ปลาไว้ที่ว่านี่คือว่าปลามันสิขึ้นไปอัน อยู่ดอนปลาหญ้า
ขึ้นไปทางเทิงอ่ะอ๋อ
ก็เลยเลาะเบิ่งจังน้อยเสือ
อืม
มาได้สูบ
สอนมาไปเที่ยว
ได้
ตอนนี้เรา
ตอนนั้นปลาซิวบวกไหนล่ะ
บวกนี่
ตอนปลาซิวกัน
บวกนี่ ตอนบวกนี่ติไปรุ่น
แมนแมน
มันบวกนี่ติบวกปลาซิว
แมน
เอาว่าในส่วนทั้งเทิง
ตอนไปสุบวกกันละ
ทั้งเทิงเป็นตาหลายแท้
มาบวกนี่ก่อนเฮาไป
ฮะ
ทั้งเทิงเป็นตาหลายแท้
ฮะสุบวกกันละ
มาจะได้อยู่ได้กินมาหาเตียน้องสำลี
สิส่วนบวกนี่
โอ้โอ้โอ้
มายาม
ฮะ
จ้าวันนี้จะมาส่อนปลาซิวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หาแนวกินไว้ทา
ฮะ
พี่น้องกัน
อา ให้กินเลยถ้าพี่สำลี
แม่น
อืม
อาหารบ้านบ้านอาหารบ้านบ้านนี่ล่ะบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม กินน้ำ ไม่ยังล่ะ ต้ม สาเทิงไปตะ
เอาไปรุ่น
ฮะ
เอาไปเนี่ยตำผักอันกลางจึ๊กรวด ที่แม่ของ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันมาของไม่จะได้คือว่า
ดิ้นต่ำๆอยู่นี่มันเห็นไหม
ได้กินนะ
ดิ้นต่ำๆอยู่นี่ไม่เห็นซ้ำ
เอ้ย
อาหยังดิน
เจ้าว่าบึ้มมาเรื่องเห็นไหม
ไปฝุ่นละตีปานนี้
คือว่าท่านมัน
อืม
คือว่า
ไปว่ามันสิอยู่ทางเทิงสิ
โอ้ปลาเนี่ย พวกปลาขาวปลาตะเพียนจะไปเอาได้กับปลานิ่น
อืม ไปไว้ติ
ลงไว้
ปลาซิว
มันก็น่ะไปแต่
ปลาซิวปลา ปลานิ่นใหญ่เอาโลดปลานิ่นใหญ่
นั่นบ่ บุ้ย อันตัวน้อยอย่าเอา
ตัวน้อยอย่าเอามัน
อีกว่า
นี่วะ
ฮะ เอ้ยก็มีปลาซิวอยู่
โอ้ คืออยู่
อืมอืม
ผมบ่คือกับปล่อยมันลง
ปลาซิวอยู่
บ่ปล่อยแล้ว
ปลาซิวอยู่ เอาได้นั่น เอาจากผักนี่
เออได้หมกอยู่ดอก
แตกบึ้มอยู่นี่บ่เห็นไหม จะเงียบ
จะได้เรียกเราเราที่พี่น้อง
งามอยู่เดี๋ยวงามอยู่
เออเอาลงล้างน้ำ
โอ้ไป จูบกันพี่น้อง เอาเอาซิดเข้ามาอีกไหม
วันนี้ใหญ่กว่าอยู่
มาเบิ่งบวกเทิง แต่ว่าเป็นตาหลายได้ผุนบ่อนเซี่ยวเซี่ยวอยู่ พี่น้อง บู๊ผุนปลาบ่อนอยู่ในอันกอหญ้าผุนติ เนาะ กอหญ้าผุนละ
ลงรุ่นมาบ่ บ่ให้ปลาตะเพียน
อืม
บ่ให้เอาแต่ตะ
มันสิถือกบ่ แต่แต่บ่ให้เอามันสิถือกบ่
ให้เอาแต่ปลานิ่นกับปลาซิว
พี่น้อง
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเราปล่อยให้มันแผ่
ตะเพียนเอาไว้
หลายๆกันจะกินแล้วบ่
อืม ยังล่ะ
ปลา
ปลาตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี่ยวไปหันเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวยืนกัน เดี่ยวกันเดี่ยวกัน เดี๋ยวเตะเตะไปหัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
เอ้า เดี๋ยวโอ้ ย เสียดายแท้
พี่น้องเอ้ยโดดตัวก่อน
จิตปากออก
เออถ้าเอาจิตสมอง
เออ
ตื่น อ๋อถือว่ามัน
ไม่ได้
ก็ออกไปแล้ว นี่ปลาเข็งไงโอ้ปลาเข็งกูหลายตัวนี่ยังยังอยู่ตัวนี้
นั่งตัว
นี่
ฮะ
ปลาเข็งกูหลาย
คือกัน
มีอยู่คือกันนั่นละ
ปลาเข็งคุณหลายแต่สมัยพูนละโดนเลยมันก็แผ่มา
อืม ว่าไปยัง
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ฮะ ทางน้ำลงนุ่นคือบ่อน
แผ่มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องได้กินโดนอยู่ปลาเข็ง
บึ้มเลย ปลาติดลงนุ่น
ปลา
นี่ยังกระโดดตรงพี่น้อง เอาชิงใหญ่พี่น้อง
เอาวะเอารถ
เอาบ่ค่ะ มันสิปล่อยมันเป็นพันมันมีตัวเดียวปล่อยมันเป็นพันจ้ะอืม
เอาอยู่ติ ปล่อยปล่อยมันแผ่ซะเนาะปล่อยมันไข่ซะเนาะ
เฝ้าเฝ้าเฝ้าข้างคุณ
ฮะ
ไปยัง
ปลาคอมันโดดออก
หัว
โดดออกใส่
มันโดดมาพี่แล้ว
เอา
เอา
โอ้ ปาดบอกให้เฮาเศร้า
มา
ปาดโอ้
เอาคู่มาคู่คู่คู่
พี่น้องแล้วว่าได้เอา พี่น้องโอ้ยเอาคู่นี้จากงู
ปาดมันโดดไปพุ่นสิ
ที่ไปเบิ่งป่าน้ำลุงนุ่น หยังดอกถ้าพ่อข่อยว่าไม่ยังดันโดดลงสันเด้เห็นแต่ลุงนุ่นนั่น เห็นแต่น้ำตามโลด
มันนั่น
บาด
คนไปกวนน้ำทางคุณแล้วมันขึ้นมาเด้
โอ้มันเลยโดดขามมา
แมน
เฮ้ยก็เห็นแต่มันตามแล้วก็ว่ามันหยัง อาตัวใหญ่
เจ้าตัวใหญ่ตัวอยู่นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้ยเอาขึ้นให้มันขามคู่ก่อน
ไม่กัดคนเสย กัดเสียคนเสยมาไหม้
โอ
ยะ
เอาขามก่อนขามอันนั้นก่อน
โหดแต่ปลาไหม เบิ่งดู
ขามโอ้ยโอ้ยพี่น้อง
โอ้โอ้ ย
มาโดด
โอ้ยเนาะ
เออ เอามันขามไปซะ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ น้ำพ่อเสียงโดดตามโลดไหม ว่ามันตัวนี้ติขัน โดดขามมา โอ้ นี่ติโมได้แล้วมาปลาดุกมาปิ้งตาปิ้งแซ่บอย่างนี้เนี่ย
จังหวะ
อืโอ้โหปลาคอยนี่พี่น้อง
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้วนี่นี่
สามปลาดุก
มันสิโดดมาอีกบ่กันสอนโลดให้มันโดดขามมาเปียง
จังหวะที่
อืม
โดนขำมาคือตัวมันเอาท่านอยู่หู
เออ เสียงซ้ำแล้วเสียงหยัง
ไม่ติดกันเด้อไม่เอา
อืม ยังตำอีกบ่
ตำอยู่ตำอยู่บางหัน
ตำอยู่
จำผดังกูข่อยก็สิ
โอ้ยนั่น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 
ไหนล่ะ
นั่นโอ้ยแลนแลนขึ้นแลนขึ้น
เรียนแต่เตี้ยวๆขึ้นมา
โอ้ยนั่นละละงุน โอ้ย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 
เอาแต่แม่เอาแต่แม่
โอ้ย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 ได้ปลาท่านบ่
นี่นี่ ท่านบ่เต้นแตกน้อยๆอยู่
ท่านจักโตบ่ ท่านจักโตบ่ โอ้โอ้โอ้
บ่เห็นสับ
พอท่านพักโตเลย
เออ
โอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พ่ออะไรพ่อพ่อพ่อ
ฮะ
เป็นหยัง
เห็นมาหมดก่อน
มันสิเต้นไปอ่ะ
เมื่อกี้คอยตึกเลาะทั้งนั้นน้ำ
เอาพี่น้องลืมเบิ่ง
ขาอยู่เด้
ลืมเบิ่ง
เอาอยู่ในนี่บ่มันมีติประตู
ไปกันนะมาปลานี่ ปลาซิวก็ได้หลายโอ้ได้ปลาตะเพียน
อ๋อเออเอาออกซะ นี่ตินั่งบ่ให้เอา
เอา ปล่อยซะ
ไม่ปล่อย
เอาปล่อยแล้วขี่แหม
เอาจักแล้ว
เอา
ว่างหันสามโตปลาคอ
เอา ไปจังไดล่ะลงความไปทาง
บ่ได้ เดี๋ยวเฮาลงทางสี่บัดนี้ เจ้าให้ตู้ข่อยสอนทางนั้นติไฟรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้
ตอนทางนี้ล่ะสิตึกทางนี้
จักวางสั่นติตู้ข่อยก็บ่ฮู้เรื่อง
อืม
ว่าแม่นเอา
โดดมาหมด
ว่าแม่เจ้าสิ
ทางนี้จีน้ำบกอยู่ทางนี้
อืม
โอ้
สิน้ำบก ทุกข่อยสอนเจ้าก็รัดเอาก็ได้เด้อ
แม่
ไปเฮาไปสอนเอาปลาซิวพุ่นไป
เอาเอาแหเอาแหครึ่ง
เอาปลาซิวบวกนี่มันหลายอยู่ไป
ไว้ติ งานเอาบ่นี่เศร้าไหลบ่บ่นี่
เป็นได้เจ้าที่เขา
ไปไปเฮาไปสอนบวกนั่น
ไอ้ที่ก็ได้หลายที่ที่
พี่น้อง ไปเบิ่งลุงรุ่นเอากระสังใส่ปลาใส่ปลาไว้ที่นั่นว่ามาให้ถ่ายปลาแลนเข่ากระสังใหญ่ โอ้ยก็อยากได้กระสังไปอัน เลี้ยงปลาดุกเนาะ พี่น้อง
อันนั่นเด้ อันนั้นเราเรียกว่าหอยเด้นั่น
ติ
อันนั้น
เลี้ยงปลาดุก
หอยเด้
ยังเข้าอีกบ่
เสียงตึกตึกตักตัก เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอาไปหยังก็เป็นตัวแดงๆหน่อยๆนี่ไหม
เอา
ปลาลูกคอก
ไปยัง
โอ้ยปลาลูกคอกสันตัวปล่อยมันลงไป
ตัวหน่อยค่ะแก
ปล่อยมันลงไป
เดี๋ยว
โอ้ยข้อยก็ข้าเบิ่งแต่หมู่เจ้าก็ว่าเบิ่งอัน <laughs> ทางแย่งให้พี่น้องเบิ่ง เออข้าเบิ่งแต่ทางคน
พี่น้องเสียไปหุ่น
ถ้าพี่น้องเห็นหรือบ่เห็น
ไปรุ่น หุ่น
เอา
หุ่นอ่ะ
อืมอืม
เอาเอานั่งแล้วเอานั่น
โอ้เขาลงรุ่นขึ้นน้ำเต็มงั้นหน้าแล้วเนาะที่นี่ พี่น้อง ข้าวเดียวก็งามสุดตัวนี่ พอดีเลยเขานี่ว่านได้พอดี ไปเบิ่งกระสังน้ำกัน
รวมตังได้ไหมตัว
พี่ใกล้ๆพี่
โอ้
พ่อสู้ขึ้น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 
โอ้โห พี่น้อง
ว้าว
โอ้โห
บักหลายบักหลาย
ใจกระสั่งโอ้เขาวะ โอ้โห
ยกไปยกไปยกขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตูดขึ้นทีละฟังก่อนก็ได้ด้านไว้
ไปไหนหมดโอ้ โอ้จักโตปาด
ว้าว ไปไปไป
โอ้ โอ้ปาดพี่น้องปาดเอา
ไป
เอาแจ้งมา
เอาลัดมันไว้มันมาเข่าอันกระสั่งหมดเอาก็ก็ข้าตะดึงอันนี้
ถูกไหม ดึงมาดึงมาเออดึงเข้ามา
<laughs> ข้าตะดึงไปโอ้ โอ้ ปาดพี่น้องพูดน่ะพูดน่ะปลานิ่นมีปะ
ปลานิ่ปลาคอ ปลาคอตัว
ของปลานิ่นได้อยู่
ปลานิ่มีตัวหนึ่ง
ว่าอยากกินต้ม นี่นี่นี่สิได้กินเยอะปลานิ่นพี่น้อง ปลานิ่นปลา
กันน่ะ
ในตู้ไป
ตะเพียนนั่นปลาคอ
ใส่ปลานิ่น
ถุงมาเถอะ
เห็นสองตัวแล้วไม่จักตัว โอ้ ปาด มันเข่าหนีหมดตัวนี่
สองตัว
นี่เอากระสั่งรัดไว้
ตัวปลาตะเพียน
ลูกปลาคอมันเต็มไหล
ไหนพูดน่ะ อีกุ้งใหญ่ มันเข่ากระสั่งน้ำน่ะกุ้งใหญ่โอ้กุ้งหลายเต็มอยู่สั้นๆออกในเรื่องนู้น พูดน่ะกุ้งมันจะตัวใหญ่
เห็นในห้องจังได
ไม่ได้เข้าไปเจ็บไว้ในกระสั่งแต่ที่ไหนพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กุ้งมันจะแม่ใหญ่ๆพูดน่ะ เอาเนี่ยใส่ไปท่านเอามาเดี๋ยวก่อน
เราใส่มาได้ไหมตัว
เอาเอาโอ
ปลานี่ตัวใหญ่ไปใส่หน่อย
้ ปลาคอได้จักตัว
สองตัว
โอ้ ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลานิ่นตัวหนึ่งเอาสี่ตัวผู้ตัวน่ะปลาคอ
โอ้ ปลาคอสี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวเลย
ตอนนั้นเต้นอยู่สามตัวแม่เนาะขันเฮาได้หมดแม่เนาะ
เออนี่กันว่ากะมาเขานี่คือเก่าละ
ว่า หลายตัวอยู่
ใส่ไว้
เอา เอาก็โยงเลยนะเอามันจะที่ลงอยู่ในดอกนึง
<laughs> เออเปิดถุงไว้ พี่น้องโอ้ย หาหมองให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้
โอ้ปลานิ่น ตัวเดียวกับพ่อต้มตัวนี้
เออ
ปลาคอทั้งพุ่นบัดนี้ไปไป
อืม
โอ้
โคตร
หลายแล้ว
ลูกไปไหมไปยัง
แม่น้องไผ่จับเอา
จับมาให้คิดนั่น
ให้แม่น้องไผ่จับแม่
จับเลยเขียนเล่าเดียวไปเอาคอยจับไป
เอาถึง
<laughs>
ทาง
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเออจับ
เออแต่ลุงรุ่นก็ยังอ่ะแขนอันยาวคือกันล่ะ
จับอย่าให้หลุดเด้อ
แขนยาวคือกันล่ะ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปว่าอวยพรเร็วเลยเอาถุงไปทางในในเนี่ยเออนั่น
อ๋อก็ก็ลืม <laughs> เออ เอาถึงบ่
เดือบโอ้
โอ้
ได้แล้วหนึ่งตัว
อืม ขึ้นมาอีก
หลุดแล้วหนึ่งดูว่าตัวไก
<laughs>
จับเอาตัวนี้ก่อนนั่นน่ะ
อันอยู่ในกระสังปฏิบ่ได้
เดี๋ยวปลาคอมัน
ใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่
ก็คักเลยเนาะ พี่น้อง <laughs> นี่
เดี๋ยวกันยากกับปุ่นเสียไปยังหรอก
เอ้ย
สี่ตัวมันตัวนี้
อืม
สี่สาม
อืม
โอ้ตัว
เอา
จับไว้เด้อ
ซี่เดียวถุงมัน
เอา <laughs> ข่อยว่าสิได้มุดกระสัง
หัวปักลงไปพอดีเด้
จับไว้เด้อ
<laughs> ข่อยว่าสิได้มุดกระสัง
ปลากุ้งมีแต่ตัวใหญ่
กุ้งแหมปุ่นปลาเข็งอยู่ทางปุ่น กินดอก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 
เน้นใส่กุ้งไว้บ่ปล่อยซะ
โอ้ยจะไปเฉียง
ปลาเข็งปล่อยไว้แต่เป็นพันธุ์ต่อไปมันสินั่น
เออปล่อย ปล่อยให้มันเป็นพัน
อ้าพี่น้องได้หลายคักแล้ว
โอ้ยโอ้ย ไปไม่เที่ยง
ได้หลายคักแล้ว
ไป
ว่า โอ้
เอาปวดอ่ะปวดอ่ะโอ้
ไปคักแท้ บ่มัน บ่หน่อยโลเหรอเด้อนี่
โอ้ยก็บ่หน่อยแล้ว
เอ้ยรอดรอดจำป้อน้องไปเที่ยว
เอา
รอดรอดเออรอดรอดนั่นเบ็ดหนองไผ่
มาเอาฝีมือน้องไผ่เด้อนี่ รอดมือน้องไผ่เด้อนี่
ไปลืมบอลนั่นตัวแม่นไป
เออรอดเบ็ดหนองไผ่
รอด
ไปลืมบอลงาของมาน้ำแหมงาไม่แหม
เอามา
เอาไปใส่แม่
บ่ได้เอาไป
โอ้พี่น้อง เมื่อยได้รุ่นปลา โอ้ปลาคอใหญ่
ว่าสิได้ปานนี้เมียตัวนึงอยู่นี่
เขาลงรุ่นกับทางนี่ก็ เกิดดีคัก ของแม่นางไอ้ก็เกิดดีคักคือกันล่ะ
โอ้
ของนี่ของลงรุ่นสองถง แม่นางไอ้บ้านถงเดียว มาเบิ่งผลงานเขากันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ขอสิหมื่น
แปดโตพี่น้องเฮาสิบ่ได้ไปใส่กระชังไว้บ่
ปาด
หืม
อันนี้ไหม
โอ
แปดโต
เอ้ยังต้มเลยเหรอ
โอ้
มีแต่โตใหญ่
เอาไปย่างไว้เสร็จแล้ว
ตุ่มแล้วเนาะ
ต้มปลาหยัง
ปลายังไปจังเว้ากันไหม กินไปหอดตอนต้นนี้มัน มันพี่น้องปลาซิว
ต้ม ต้มปลานิ่นเปียงเนาะ
ฮะ
นะ
อยากปลายังก็ต้มปลานั่นแล้วเฮา จังไดล่ะ
ผมพอยังใส่ผักไฟติ๋ว
เออ
ฮะ ติวกับ
ใส่ผักติ๋ว
ปลาซิวก็บ่อึด
มีอยู่
แม่น
พากันไปเจ็บมา
ต้นอยู่ข้างหน้าดิ
อืม
ตัวนี้หลายเติบอยู่
ของเจียงนาก็มี
โอ้ สิบ่เป็น
ช่วงบ่ายๆนี่จังมา
ฮะ
หกโล
แต่จับปลาบวกนั่นน้ำกันพี่น้อง
บายแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
บายแล้ว
แต่ว่าชุดนี้ก็จัง
น้ำบกหัน
แม่น
บกบวกนั่น
ตัวที่คักอยู่ หลายเติบอยู่
อืม
เดี๋ยวสิไฟไฟให้พี่น้องเบิ่งกัน
หมานล่ะพี่น้อง
อืม
ปลาคอหลายซ้ำพ่อน้องไป
ปลาซิว
พูดน่ะ
ได้คักปลาซิว
เที่ยวมาดี
เป็นตาอันนั้นนั่นคักเด้
ก็หลายคักพุ่น
ตะก้อย
แต่ว่า กุ้งอยู่ในกระชังมันเอาบ่ได้นี่ก็สิไปเรียกเอา
เดี๋ยวไปปล่อยไปมกไปเลย
อืม
เอาขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่ค่อยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านหน่อยครับมื้อนี้ก็มาหาปูหาปลากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่
เอายกให้เพิ่นเบิ่ง
แค่นี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้สำเนียครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ไปพี่น้อง กินต้มปลาน้ำกันไปนี่